ปล่อยแม่ นี่คือการลักขโมย เอามา
ไม่นะ
กูบอกว่าเอามา เอามา เอามา เอามา
ไม่
ไม่นะ ปล่อย ปล่อยนะ ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้ จะปล่อยดีๆหรือสิปล่อยด้วยน้ำตา ปล่อยกระเป๋าของเหมยลี่นะ จะปล่อยหรือบ่ปล่อย เหมยลี่ไม่ปล่อย มักให้ใช้กำลังก็ไม่บอก
วาย
นั่งผู้หญิงขี้ถี่ แต่งตัวดีซื่อๆบ่มีจิตใจอบอ้อมอารีเมตตากรุณา เฮ้อเฮ้อเฮ้อดากเปลี่ยนเม็ด
เฮ็ดเหมยลี่ก้นขี้ทั่งปานนี้ จะมาถามเอาความเมตตากรุณาเฮ็ดหยัง
มีแต่ตีนนั่นแหล้ว เอาอยู่บ่ ห่วย อีนางผู้ดีตีนแดงนี่แหม มื้อนี้กูสิเฮ็ดให้มึงฮู้สำนึก มึงเดียดสมอเด้งแท้ ว้าย ไอ้คนจรจัด แกจะทำอะไรเหมยลี่ ช่วยด้วย ช่วยเหมยลี่ด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย เฮ้ย บ่มางอกันเลย จักกูเฮ็ดหยังผิดคักแน่ ประสากูนอน ใช้เงิน ไปหาเลาะ บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซื่อๆ อย่าเข้ามานะ กูจะเข้ามามันเป็นหยัง มื้อนี้ล่ะกูสิจับมึงเฮ็ดเมีย หือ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  ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ๊ะ เสียงผู้ใดต้องการความช่วยเหลือ